สท
ค่ะ
อันนั้นผู้ใหญ่บ้าน
สมหมายบุญ
อันนั้นคุณผู้ช่วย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 
ค่ะผู้ช่วยสวรรค์ผู้ช่วยสวรรค์รวมรัก
ผู้ช่วย แซ่บบ่แซ่บบ่ อาหาร เป็นตาแซ่บตาแซ่บ กับข้าวละประเภทนี้ตักบาตรบ้านเขาเรียกแล้วเนาะบ้านมันก็ว่า ชาวบ้านก็กินข้าวกันชุมนุมกินข้าวกันเนาะบ้านเนาะ
พี่น้องเข้ากันฉลอง
หลากหลายเนาะ แซ่บมากแซ่บมาก โอ้อันนี้มีจะไม่รุ่นหน่อยเนาะ <laughs> ใครวะ มีเยอะแยะไปหมดเลยก็มีเป็นตาแซ่บตาแซ่บกินตากแดดได้พี่น้อง <laughs> สงสัยหนาวเนาะหนาววันเศร้าบ่นี่ตากแดดกันเนาะ
สมอ
อสมอันนี้ก็เอิ้นว่า
สทผู้ใหญ่บ้านซอย
สท สท ผู้ใหญ่ บ้านอันนี้หลากหลายเนาะมันเป็น
ผู้ใดหูใจผู้ใหญ่บ้าน
<laughs> กินข้าว กินข้าวจะแซ่บเด้อพี่น้อง เนี่ย ประเพณีตักบาตรบ้านเขาเรียกแล้วเนาะบ้านมันก็ว่า ชาวบ้านก็กินข้าวกันชุมนุมกินข้าวกันเนาะบ้านเนาะ
พี่น้องเข้ากันฉลอง
ว่าสวัสดีพี่น้องให้แน่เยอะ
กัน
กัน
สวัสดีพี่น้องกัน
เอาแม่
ท่านสติเฮาก็อยู่นี่อยู่เนาะ
อันนี้
เนี่ยมา
ประธานสตรีเอ้ย
อ
กินข้าวได้ละ
ประธานสติประธานอสม
อสมอันนี้ก็เอิ้นว่า
สทผู้ใหญ่บ้านซอย
สท สท ผู้ใหญ่ บ้านอันนี้ประเพณีตักบาตรบ้านเขาเรียกแล้วเนาะบ้านมันก็ว่า ชาวบ้านก็กินข้าวกันชุมนุมกินข้าวกันเนาะบ้านเนาะ
พี่น้องเข้ากันฉลอง
มีพลังบวกเยอะแยะเลยเนี่ยมีเขาเป็นตาแซ่บตาแซ่บเลย เขา เป็นตาแซ่บมากเลย <laughs> มากินน้ำกันเด้อหลากหลายเนาะมันเป็น
ผู้ใดหูใจผู้ใหญ่บ้าน
<laughs> กินข้าว กินข้าวจะแซ่บเด้อพี่น้อง เนี่ย
มื้อนี้บุญเดือนสามมาเด้อพี่น้องชาวเลี้ยวสุปูสุคน
ร่วม มากินน้ำกัน
น้ำกันเด้อค่ะเด้อ มาเอาน้ำกัน
พุ่นกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งจ้ะพี่เบิกบ้านเนาะเดือนสามปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งแล้วจ้ะเนาะ บ้านนี้พอวิธีพระกลับแล้วก็ ชาวบ้านก็ชุมนุมกันกินข้าวจ้ะเป็นตะม่วนตะม่วนนี่กันเด้อ คลิปนี้ ก็ขอจบเพียงแค่นี้เลยจ้าเด้อขอบคุณหลายๆเด้อที่กดไลค์กดแชร์ให้ แซ่บบ่แซ่บบ่ อาหารเป็นจังซี่เนาะประเพณีเพื่อตักบาตรบ้านมารวมกันอยู่กลางหมู่บ้านเป็นบ้านน้อยๆแต่หัวใจเต็มร้อยแล้วเนาะ
มื้อนี้บุญเดือนสามมาเด้อพี่น้องชาวเลี้ยวสุกูสุคนจ้า
ร่วม มากินน้ำกัน
น้ำกันเด้อค่ะเด้อ มาเอาน้ำกัน
คุณกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งจ้ะพี่ แซ่บบ่แซ่บบ่ อาหารเลย
สจแบงสีปากำลังสวัสดีค่ะ
จ้า
ขอขอบคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านสมหมายสวัสดี
มากินน้ำกันเนาะเขาเดี๋ยวพิธีเนาะ
กินน้ำกันเด้อค่ะ
กินข้าวหลากหลายเนาะมันเป็น
ผู้ใดผู้ใหญ่บ้าน
กินข้าว จะแซ่บเด้อพี่น้อง เนี่ย ผู้ใหญ่สมหมายสทแพงสีกับเขาด้วยเนี่ยมีผ้าแรกเนาะมา
สวัสดี สจแบงสีปากำลังสวัสดีค่ะ
จ้า
ขอขอบคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านสมหมายสวัสดี
มากินน้ำกันเนาะเขาเดี๋ยวพิธีเนาะ
กินน้ำกันเด้อค่ะ
กินข้าว มีเยอะแยะไปหมดเลยก็มีเป็นตาแซ่บตาแซ่บกินตากเหลียดได้พี่น้อง <laughs> สงสัยหนาวเนาะหนาววันเศร้าบ่นี่ตากเหลียดกันเนาะ พิธีก็แล้วแล้วเนาะจ้ะเนาะทำบุญบ้าน ทำบุญเบิกบ้าน สมัยตะกี้เพื่อทำบุญร่วม
มื้อนี้บุญเดือนสามมาเด้อพี่น้องชาวเลี้ยวสุกูสุคนจ้า
มากินน้ำกัน
น้ำกันเด้อค่ะเด้อ มาเอาน้ำกัน
คุณกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งจ้ะพี่
ขอขอบคุณแม่อันพี่ไม้พี่ว่านพี่น้องคนทุกคนได้เพื่อนผู้ใหญ่บ้านบอกว่าชื่นชมมากประสบการณ์
กินข้าวน้ำกันแซ่บๆเด้อ
หายผู้ใดหายผู้หนึ่ง
ทำบุญบ้านเด้อจัดปักบาตรบุญบาตรบ้านแล้วตักบาตรไปแล้วแล้วจะมีจะ วิธีการทำภาคที่สองเนาะ กินข้าวกันไปตาแซ่บตาแซ่บเด้อ เนี่ย บ้านของคุณยายแจ๋วก็ มีเยอะแยะไปหมดเลยก็มีเป็นตาแซ่บตาแซ่บกินตากเหลียดได้พี่น้อง <laughs> สงสัยหนาวเนาะหนาววันเศร้าบ่นี่ตากเหลียดกันเนาะ หลากหลายเนาะมันเป็น
ผู้ใดผู้ใหญ่บ้าน
กินข้าว จะแซ่บเด้อพี่น้อง เนี่ย ผู้ใหญ่สมหมายสทแพงสีร่วม
สวัสดีค่ะมื้อนี้บุญเดือนสามมาเด้อพี่น้องชาวเลี้ยวสุกูสุคนจ้า
มากินน้ำกัน
น้ำกันเด้อค่ะเด้อ มาเอาน้ำกัน
คุณกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งจ้ะพี่เบิกบ้านเนาะเดือนสามปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งแล้วจ้ะเนาะ บ้านนี้พอวิธีพระกลับแล้วก็ ชาวบ้านก็ชุมนุมกันกินข้าวจ้ะเป็นตะม้วนตะมวนนี่จ้ะเด้อ คุณยายแต๋วเนาะ ขอบคุณมากๆจ้า
ขอขอบคุณแม่อันพี่ไม้พี่ว่านพี่น้องคนทุกคนได้เพื่อนผู้ใหญ่บ้านบอกว่าชื่นชมมากประสบการณ์
กินข้าวน้ำกันแซ่บๆเด้อ
สม
อสมอันนี้ก็เอิ้นว่า
สอท่อผู้ใหญ่บ้านผู้ซอย
สท สท ผู้ใหญ่
สวัสดีค่ะ
บ้านอันนี้กับเขาด้วยเนี่ยมีผ้าแรกเนาะมา
สวัสดีค่ะ
หายผู้ใดหายผู้หนึ่ง
ทำบุญบ้านเด้อจะตักบาตรบุญบาตรบ้านแล้วตักบาตรไปแล้วแล้วจะมีจะ วิธีการทำเป็นจังซี่เนาะประเพณีเพื่อตักบาตรบ้านมารวมกันอยู่กลางหมู่บ้านเป็นบ้านน้อยๆแต่หัวใจเต็มร้อยแล้วเนาะ
สจแบงสีปาคำบางสวัสดีค่ะ
จ้า
ขอขอบคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านสมหมายสุข
มากินน้ำกันเนาะเขาเดี๋ยวพิธีเนาะ
กินน้ำกัน
กินข้าวผู้ใหญ่สมหมายสทแพงศรี
ขอขอบคุณแม่อันพี่ไม้พี่บ้านพี่น้องเพื่อนผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านบอกว่าชื่อ
กินข้าวน้ำกันแซ่บๆเด้อ คุณยายแต๋วเนาะ ขอบคุณมากๆจ้า มีพลังบวกเยอะแยะเลยเนี่ยมีเขาเป็นตาแซ่บตาแซ่บเลย ครับ เป็นตาแซ่บมากเลย มากินน้ำกันเด้อ คลิปนี้ ก็ขอจบเพียงแค่นี้เลยจ้าเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจะกดไลค์กดแชร์ให้
สมอ
อสมอันนี้ก็เอิ้นว่า
สทผู้ใหญ่
สท
ซอย
สท ผู้ใหญ่บ้านอันนี้ เป็นตาแซ่บตาแซ่บ กับเขาวเลย
สจแบงสีปาคำบางสวัสดีค่ะ
จ้า
ขอขอบคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านสมหมายสุข
มากินน้ำกันเนาะเขาเดี๋ยวพิธีเนาะ
กินน้ำกัน
กินข้าว
สจแบงสีปาคำบางสวัสดีค่ะ
จ้า
ขอขอบคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านสมหมายสุข
มากินน้ำกันเนาะเขาเดี๋ยวพิธีเนาะ
กินน้ำกัน
กินข้าวกับเขาด้วยเนี่ยมีผ้าแรกเนาะมา พิธีก็แล้วแล้วเนาะจ้ะเนาะทำบุญบ้าน ทำบุญเบิกบ้าน สมัยตะกี้เพื่อทำบุญ คลิปนี้ ก็ขอจบเพียงแค่นี้เลยจ้าเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจะกดไลค์กดแชร์ให้หลากหลายเนาะ แซ่บมากแซ่บมาก เออ โอ้อันนี้มีจะไม่รุ่นหน่อยเนาะ <laughs> ใครวะ
สจแบงสีปาคำบางสวัสดีค่ะ
จ้า
ขอขอบคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านสมหมายสุข
มากินน้ำกันเนาะเขาเดี๋ยวพิธีเนาะ
กินน้ำกัน
กินข้าว
สจแบงสีปาคำบางสวัสดีค่ะ
จ้า
ขอขอบคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านสมหมายสุข
มากินน้ำกันเนาะเขาเดี๋ยวพิธีเนาะ
กินน้ำกัน
กินข้าวมีพลังบวกเยอะแยะเลยเนี่ยมีเขาเป็นตาแซ่บตาแซ่บเลย ครับ เป็นตาแซ่บมากเลย มากินน้ำกันเด้อ แซ่บบ่แซ่บบ่ เออ อาหาร
หายผู้ใดหายผู้หนึ่ง
ทำบุญบ้านเด้อจะตักบาตรบุญบาตรบ้านแล้วตักบาตรไปแล้วแล้วจะมีจะ วิธีการทำ เป็นตาแซ่บตาแซ่บ กับข้าวละ สท อันนั้นผู้ใหญ่บ้าน อันนั้นคุณผู้ช่วย ผู้ช่วย ผู้ช่วย ผู้ช่วย
ผู้ช่วย ผู้ช่วยสวรรค์ ผู้ช่วยสวรรค์รวมรัก
เออ ภาคที่สองเนาะ กินข้าวกันเป็นตาแซ่บตาแซ่บเด้อ เนี่ย บ้านของคุณยายแจ๋วก็
ท่านสตรีเฮาก็อยู่นี่อยู่เนาะ
อันนี้
ประธานสตรีเอ้ย
ยายแต๋วเลยจะคิด
เขาได้ละ
ประธานสตรี ประธานอ